ชีวิตนี้นะ ก็ประกอบด้วยกายกับใจ มีแต่กายไม่มีใจ มันก็ ไม่ใช่ชีวิต หรือว่ามีแต่ใจนะแต่ว่าปราศจากกาย มันก็ไม่ใช่ชีวิตเหมือนกัน กายกับใจเนี่ยมันก็เหมือนกับ พี่น้องหรือฝาแฝดนะ คือต้อง ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกัน แต่ว่า ทั้งกายและใจเนี่ย มีธรรมชาติมีลักษณะมีนิสัยที่เรียกว่าตรงข้ามกันเลยก็ว่าได้ กายนี่ มี รูปร่าง มีน้ำหนัก จับต้องได้กินเนื้อที่ แต่ใจนี่ไม่มีรูปไม่มีร่าง จับต้องก็ไม่ได้ ไม่มีน้ำหนัก แล้วก็ไม่กินเนื้อที่ แต่ก็ อยู่ด้วยกันได้นะ ความแตกต่างของลักษณะนิสัยหรือธรรมชาติของกายและใจนี่มันก็ มีอีกมากนะ อย่างเช่นกายเนี่ยนะ มีนิสัยชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ชอบเคลื่อนไหวเท่าไหร่หรอก อันนี้มันก็เห็นได้จากผู้คนส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าให้อยู่นิ่งๆหรือนั่งแช่เนี่ย จะพอใจมากกว่าที่จะ ออกไปเดินออกไปวิ่งออกไปขยับ ทำโน่นทำนี่ และเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้ ปรนเปรอร่างกายได้ เพราะว่า ทำงานทำการอะไร เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องเดินละ เพราะไม่ต้องไปทำไร่ทำนา ไม่ต้องแบกจอบแบกเสียม นะอยู่ที่บ้าน นะนั่งแช่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์หรืออยู่บนโต๊ะ ก็ทำงานได้ หรือว่าจะไปไหนมาไหนก็ นั่งรถนะ ไม่ต้องขยื่นขยับร่างกายเท่าไหร่เลย ก็แค่ใช้มือจับพวงมาลัยใช้เท้าแตะเบรก ให้มันถูกใจ นะ ร่างกาย นะมันสนองความต้องการของร่างกายมาก แต่เราก็ทราบดีแล้วนะว่า ถ้าปล่อยให้ร่างกายมันอยู่นิ่งๆหรือว่าถ้า ตามใจร่างกาย มันอยากนั่งนั่งนอนนอนก็สนองความต้องการของมัน สุขภาพนะของเราก็จะย่ำแย่นะ เดี๋ยวนี้คนป่วยนะด้วย โรคที่ เกิดจากความขี้เกียจนะเรียกว่าโรคขี้เกียจ คือไม่ชอบขยับไม่ชอบขยื่นเนี่ยมีเยอะมากนะ โรคอ้วน นำไปสู่โรคหัวใจ แล้วก็ เดี๋ยวนี้เขาก็พบว่ามันก็ มีโอกาสทำให้เป็นมะเร็งมากขึ้น อย่างที่เคยพูดไปแล้ว ยังรวมไปถึงโรคของความจำเสื่อมด้วยซ้ำนะโดยเฉพาะเมื่อถึงวัยชรา ทั้งหมดนี้มันก็สัมพันธ์กับ การใช้ชีวิตแบบ นั่งนั่งนอนนอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะตามใจร่างกายไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ถูกนะเราต้องฝึก นะ โดยการ ออกกำลังกาย สม่ำเสมอ จะไปไหนก็นะ ใช้เท้านะ ใช้ร่างกายของตัวให้มากขึ้น แม้ว่าร่างกายมันจะอิดออดนะก็ เราก็ต้องฝืน แล้วก็จะพบว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วสุขภาพเราก็จะดี ส่วนใจเนี่ยนะ นิสัยมัน ตรงข้ามเลย คือมันชอบเที่ยว ชอบพเนจร ไม่ชอบอยู่นิ่ง เดี๋ยวก็ไปโน่นเดี๋ยวก็ไปนี่นะ ไม่ใช่ไหลไปตามสถานที่นอกตัวเท่านั้นนะ บางทีก็ไหลไปอดีตนะลอยไปอนาคต ซึ่งมันก็ สร้างปัญหาให้กับเราอีกแบบหนึ่ง ในขณะที่ร่างกายที่นิ่ง นะที่ชอบนั่งแช่ ทำให้เกิดโรค สารพัดอย่าง ส่วนจิตที่ นะชอบวิ่งชอบท่องเที่ยว หรือว่าชอบฟุ้งเนี่ยนะ มันก็สร้างความทุกข์ ให้กับเราอีกแบบหนึ่ง เช่นเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวล หรือว่า เกิดความเบื่อหน่าย บางทีก็เกิดความเศร้าเกิดความแค้นเพราะว่าเวลาไหลไป มันก็ไม่ใช่ไหลไป สู่เหตุการณ์ที่ดีๆในอดีตอย่างเดียว บางทีก็หวนระลึกนึกถึงเหตุการณ์ร้ายๆความสูญเสีย การถูก เอาเปรียบเบียดเบียนการถูกต่อว่าด่าทอ ก็ทำให้ แค้น ทำให้เจ็บปวดทำให้โกรธ ทำให้เสียใจ งั้นเดี๋ยวนี้คนก็ เป็นโรคจิตโรคประสาทกันมากขึ้นก็เพราะว่าใจที่มัน ไม่ชอบอยู่นิ่งนี่แหละ แล้วก็ทำให้เป็นโรคซึมเศร้า ยังไม่นับโรคความดันนะที่เกิดจากความเครียดความวิตกเพราะว่าใจมันชอบ ถลายไป คิด ในสิ่งที่เป็นลบ ที่สร้างความทุกข์ หรือว่าเอาความทุกข์มา ซ้ำเติมตัวเอง อย่างต่ำๆก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เวลาจะนอนก็นอนไม่ได้เพราะว่าใจมันไม่อยู่นิ่ง งั้นถ้าเราปล่อยใจไปตามนิสัย เราก็แย่เหมือนกันนะ มันก็ต้องฝึกนะฝึกให้ใจเนี่ยรู้จักอยู่นิ่งๆบ้าง การภาวนาเนี่ยนะมันก็คือการมาฝึกใจ นะ ให้อยู่นิ่งๆหรือนิ่งให้เป็น เวลาไม่มีกิจการงานอะไรต่างๆอ่ะเราก็ทำให้หรือชวนให้ใจอยู่นิ่งๆแต่การอยู่นิ่งเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการไปบังคับจิตให้มัน อยู่กับที่ ไปไหนไม่ได้นะ บางคน เข้าใจอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็รู้ทั้งรู้อยู่ว่าใจมันฟุ้ง อยากให้ใจมันหยุดฟุ้งก็ไปบังคับมัน เหมือนกับผูกจิตเอาไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้อยู่กับลมหายใจให้อยู่กับเท้า หรือว่าให้อยู่กับคำบริกรรม พุทโธ สัมมาอรหังพวกนี้มันก็เป็น อุบายนะในการที่จะทำให้จิตเนี่ยมันอยู่กับที่ แต่หลายคนเนี่ย ทำไม่ถูกนะ ก็ไปบังคับจิตให้มัน อยู่กับสิ่งเหล่านั้นเหมือนกับไปผูกมัดจิตเอาไว้ จิตมันก็ไม่ยอมสิ ธรรมชาติจิตเนี่ยมันมีลักษณะหนึ่งก็คือมันไม่ชอบถูกบังคับ ไปบังคับจิตไม่ให้คิดบังคับจิตไม่ให้ฟุ้งหรือว่าไป กดจิตให้มันอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย จิตไม่ยอมหรอกมันก็จะต่อสู้ขัดขืน มีอาการพยศ เหมือนกับเราจับใครสักคนหรือว่าจับเด็กแล้วเด็กมัน ไม่ยอมมันดิ้น แต่เด็กนี่ก็มีกำลังเยอะด้วย เราจะ จับให้เด็กอยู่นิ่งๆแต่เด็กดิ้นนะ ดิ้นทั้งวันเลยก็ว่าได้ ให้เราก็เลยเหนื่อยเลยนะเหนื่อยล้า และบางที จะว่าจิตมันเหมือนเด็กก็คงไม่ใช่นะบางครั้งมันก็เป็นผู้ใหญ่ วัยเดียวกับเรา เราบังคับให้เขาอยู่นิ่งแต่เขาชอบดิ้น มีกำลังแรงเราก็เหนื่อย หลายคนเนี่ยมาฝึกจิตเพื่อให้จิตอยู่นิ่งๆด้วยวิธีการบังคับ แต่แล้วเนี่ย ก็กลับ ผิดหวังเพราะว่า นอกจากมันไม่ยอมอยู่นิ่งแล้วเนี่ยยังเหนื่อยยังล้ายังเครียด เพราะว่าทำ ไม่ถูก มันต้องใช้วิธีที่ตะล่อมนะ ค่อยๆสอนค่อยๆกล่อม อาตมานึกถึงการ เลี้ยงหมานะ หมาเนี่ย มันก็ชอบวิ่งเล่นนะ แต่ว่าถ้าฝึกดีๆเนี่ยนะ ฝึกเป็นเนี่ยหมานี่มันก็อยู่นิ่งนะ เจ้าของอยู่นิ่งมันก็นิ่งตามเจ้าของได้นะ เคยไปประเทศสเปนแล้วก็หลายประเทศในยุโรปเนี่ย ฝรั่งนี่เขาก็ชอบเลี้ยงหมา บางทีก็จูงจูงหมาไปตามที่ต่างๆมีคราวหนึ่งก็ไปเห็นที่ตลาดนัดนะตลาดนัดในคนก็เยอะพลุกพล่าน ก็มีคนเนี่ยจูงหมา จริงๆเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องใช้เชือกจูงก็ได้นะมันก็คงจะเดินตามเจ้าของ เวลาเจ้าของ หยุดมันก็หยุด บางทีมีหมาตัวอื่นมาเดินผ่านไปผ่านมา หมามันก็ ไม่ได้ ตื่นเต้นตกใจ หรือว่า ว้าวุ่นอะไรเลย แม้กระทั่งไม่ไป วิ่งไล่ หมาตัวอื่นด้วยมันก็ยังอยู่กับเจ้าของ เจ้าของนิ่งเจ้าของยืนอยู่กำลังคุยกับอีกคนหนึ่ง หมามันก็ นั่งอยู่กับเจ้าของ มีหมาตัวอื่นเดินผ่านไปผ่านมา ไอ้หมาตัวที่นั่งนิ่งมันก็ไม่สนใจ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยยังไม่ขยับ ในตลาดนั่นก็มีร้านอาหารนะมีแผงลอย กลิ่นเนี่ยจากร้านอาหารบางร้านนี่มันก็โชยมา ไก่ย่างนะ หรือว่าเนื้อย่าง ก็คงเป็นของโปรดของหมานะแต่มันก็ ยังอยู่นิ่ง เพราะว่า เจ้าของยังไม่ขยับมันก็ไม่ขยับด้วย บางคราวก็ไปเห็นนะหมานี่มัน นั่งอยู่กับเจ้าของนอนอยู่เจ้าของกำลังอ่านหนังสือ นะอยู่บนม้านั่ง ในสวนสาธารณะบ้างหรือว่าหน้าร้าน หน้าร้านหนังสือหน้าร้านของชำ เจ้าของก็นั่งเป็นชั่วโมงนะหมามันก็นอนอยู่กับ นอนอยู่นิ่งๆกับเจ้าของเนี่ยเป็นชั่วโมง มันก็ไม่ได้ไปวิ่งเล่นหรือว่าอยากจะวิ่งเล่นอะไรเลย เออก็สงก็น่าคิดนะว่าหมาเนี่ยทั้งที่มันชอบวิ่งนะชอบเล่น เพราะยังหนุ่มยังคะนองยังสาวเนี่ย แต่ว่าเจ้าของนี่ก็ฝึกให้มันอยู่นิ่งๆกับเจ้าของได้ จิตของเราเนี่ยมันมีความสามารถยิ่งกว่าหมานะ งั้นถ้าเราจะฝึกจิตให้มันอยู่กับกายเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินวิสัย หมาเนี่ยมันอยู่กับเจ้าของได้ฉันใดเนี่ยจิตเนี่ย ก็สามารถ อยู่กับ กายได้ฉันนั้น โดยที่ไม่ต้องบังคับ ถึงแม้จะมีเชือกจูงนะแต่ว่ามันก็ ไม่ค่อยได้ได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่า มันก็ยัง สมัครใจอยู่นิ่งๆนะไม่ว่านั่งหรือนอนข้างเจ้าของ อันนี้เพราะเป็นการฝึกนะฝึกให้ ให้หมาเนี่ยมัน ไม่ใช่ฝึกด้วยการบังคับ แต่ฝึกให้มันเชื่อง คล้ายๆกับเรามีลูกหมาอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย ไอ้ลูกหมาตัวนี้ใหม่ๆเนี่ยมันก็ ชอบวิ่งเล่นออกไปนอกบ้าน บางทีมีหมาใหญ่ ส่งเสียงเห่าอยู่นอกบ้านมันก็วิ่งไปดู บางทีมีคนเดินผ่านหน้าบ้านมันก็วิ่งตามคนเหล่านั้นทั้งที่เป็นคนแปลกหน้า ให้เราก็ห่วงนะว่าหมาตัวน้อยเนี่ยออกไป หน้าบ้านหรือออกไป วิ่งเล่นตามท้องถนนเนี่ยจะถูกหมาใหญ่กัด หรือว่าถูกรถชน หรือว่าถูกคนขโมยไป เราอยากจะฝึกให้มันอยู่บ้าน เราจะฝึกยังไงอ่ะ บางคนก็ใช้วิธีง่ายๆได้ผลเร็วก็คือมัดมันเอาไว้ล่ามมันเอาไว้ หรือขังมันไว้เลยนะ แต่วิธีเนี่ยมัน ได้ผลชั่วคราวนะถ้าปล่อยมันออกจากกรงเมื่อไหร่มันก็วิ่งออกนอกบ้าน บางทีไปไกลเลย หรือถึงล่ามมันเอาไว้มันก็กลายเป็นหมาที่ดุ หมาที่หงุดหงิด มันมีวิธีเลี้ยงอยู่แบบนี้นะคือปล่อยให้เป็นอิสระ ปล่อยให้เป็นอิสระ แต่ว่า เวลาเราก็คอยเฝ้าดูมันเวลามันออกนอกบ้านเราก็คอยเรียกมัน เรียกชื่อมัน ทีแรกเนี่ย ยังไม่ค่อยได้ผลหรอกเพราะว่ามันวิ่งไปไกลแล้วเรียกไปมันก็ไม่หันกลับ ต้องเรียกบ่อยๆพอเราเลี้ยงอย่างนี้สอนอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย ทีหลังเนี่ย มันก็จะกลับมาไวขึ้น เรียกครั้งเดียวมันก็รู้แล้ว มันก็กลับมา ไม่วิ่งทะเลถลายออกไปนอกบ้าน และตอนหลังนะ เราไม่ต้องเรียกมันเลยมันรู้เอง ทันทีที่มันจะก้าวเท้าออกนอกบ้านเนี่ย มันก็เกิดระลึกได้ขึ้นมา ว่าที่ของมันคือคือควรอยู่บ้าน นะ นี่เราสอนจิตเราฝึกจิตเนี่ยควรจะฝึกแบบนี้นะ ก็คือไม่ได้ฝึกจิตให้อยู่นิ่งด้วยการบังคับ แต่ว่าฝึกจิตให้ มีความระลึกรู้ได้ไว นะเวลาจิตมันเผลอออกไป นะวิ่งไปเที่ยวข้างนอก สักพักมันระลึกได้ นะว่าสิ่งที่ มันควรทำคือกลับมาอยู่กับปัจจุบัน นะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว กลับมารู้เนื้อรู้ตัว ด้วยวิธีนี้มันก็จะ กลับมาไวขึ้นไวขึ้น และต่อไปมันก็จะอยู่กับกายได้นิ่งนะ ถึงเวลาอยากให้มันอยู่กับกาย อยู่กับลมหายใจอยู่กับ อิริยาบถการเคลื่อนไหว ใจมันก็อยู่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ต้องบังคับมัน แล้วมันจะรู้สึกว่าบ้านเนี่ย ของมันก็คือกาย แต่ถ้าเราบังคับให้มันอยู่กับกาย กายจะกลายเป็นคุกเลยนะ คนเราถ้าติดคุกเมื่อไหร่มันก็อยากจะแหกคุกนะจิตก็เหมือนกันนะถ้า มันรู้สึกว่ามันถูกขังคุกเนี่ยมันก็อยากจะออกนะ เพราะนั้นถ้าบังคับมันอยู่กับกาย มันจะรู้สึกว่ากายคือคุกมันก็จะพยายามแหกออกไป นะหาเรื่องคิดฟุ้งปรุงแต่งต่างๆ อันนี้เป็นวิธีการฝึกนะที่ เราก็มาใช้กับที่นี่แหละ คือการเจริญสติ เราไม่บังคับให้จิต อยู่กับที่นะอนุญาตให้จิตมันไปไหนก็ได้ เหมือนกับที่เราอนุญาตให้ลูกหมาเนี่ยมันจะออกนอกบ้านก็ได้แต่ว่าเราคอยดู พอจิตมันออกไป นะข้างนอก ไหลไปอดีตลอยไปอนาคตเราก็ เรียกมันกลับมา นะ ฝึกบ่อยๆนะ ไปไม่ว่านะให้กลับมาไวๆ นะอันนี้ต่างจากการฝึกในบางที่บางแห่งที่บังคับไม่ให้มันไป ให้มันอยู่กับที่แต่การฝึกแบบหลวงพ่อเทียนเนี่ย อนุญาตให้มันไปได้ แต่ว่าหน้าที่เราคือ เรียกมัน นะ ให้มันกลับมานะพอฝึกแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะรู้ ว่า มันควรอยู่กับกาย ก็เหมือนกับหมาที่รู้ว่าควรจะอยู่กับเจ้าของนะถ้าเจ้าของไม่ขยับมันก็ไม่ขยับด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีการฝึกจิตให้นิ่งนะ ซึ่ง ช่วยทำให้ ไม่ไปฟุ้ง เอาความทุกข์มานะใส่ตัวเรา ทีนี้ความแตกต่างระหว่างกายกับใจเนี่ยมันยังมีอีกอย่างหนึ่งนะ ใจเนี่ยนะมันชอบยึดชอบแบก แต่ว่ากายเนี่ยนะมันชอบวางนะ กายเนี่ยมันไม่ค่อยชอบแบกหรอกจะให้แบก โต๊ะเก้าอี้เนี่ย มันก็แบกได้ประเดี๋ยวประดาว แล้วถ้าไม่แบกได้ยิ่งดีแต่ใจนี่นะมันชอบแบกนะ ชอบแบกชอบยึด แล้วก็ไม่ได้แบกเฉพาะสิ่งที่ให้ความสุขกับเรา เช่นทรัพย์สินเงินทองคนรัก สิ่งที่ทำความทุกข์ให้กับเรา มันก็แบกนะเช่นความโกรธ ความเกลียด ความเศร้าความโศกมันก็ แบกเอาไว้ รวมทั้งเหตุร้ายต่างๆในอดีต ก็แบกก็ถือ ยึดเอาไว้นะ ไม่ค่อยอยากปล่อยอยากวาง แต่กายนี่มันชอบวางเหลือเกิน ใจเนี่ยมันชอบแบกชอบยึดตะพึดตะพือ ใจเนี่ยชอบแบกชอบยึดตะพึดตะพือแต่กายเนี่ย ชอบวางเรี่ยราดนะ หลายคนจะมีปัญหานะก็คือว่า วางของแล้วหาไม่เจอ หาของไม่เจอนะไม่ว่าจะเป็น แว่นตาปากกา กุญแจ บางทีก็กระเป๋าเงิน นั่นนี่เป็นความ ตรงข้ามกันเลยนะของกายกับใจ ใจชอบแบกตะพึดตะพือชอบยึดตะพึดตะพือ แม้สิ่งที่ทำความทุกข์ให้กับมันมันก็ ยึดเอาไว้ แต่กายเนี่ย ชอบวางแบบเรี่ยราดมาก ถึงเวลาจะหาไม่เจอทั้งๆที่เพิ่งวางเมื่อสักครู่ อันนี้เพราะอะไรนะ เพราะความลืมตัว ใจมันลืมตัวมันก็แบกเอาความเศร้าความโศก ความเครียดความวิตกเอาไว้ กายก็เหมือนกันนะเพราะความลืมตัวเราจึงวางของ แล้วก็จำไม่ได้ว่าวางไว้ตรงไหนเพราะตอนที่วางเนี่ย ใจมัน ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัว ใจอาจจะไปสนใจของที่กำลังจะหยิบ นะอยู่ อยู่ในขณะถัดไป เช่น มือ ถือกุญแจไว้ นะแต่ว่า อยากจะอ่านหนังสือ ก็ต้องหยิบแว่นตา ใจมันก็ไปอยู่กับแว่นตา แล้วก็วาง กุญแจลงไอ้ตอนวางเนี่ยไม่ได้วางด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวเพราะใจเนี่ยมันไปอยู่กับแว่นตา พอใช้แว่นตาเสร็จนะ จะหยิบช้อน ใจก็อยู่กับช้อน ก็เลยวางแว่นตาลงและเอามือไปหยิบช้อน ถึงเวลาจะหาแว่นตาถึงเวลาจะหากุญแจหาไม่เจอเพราะจำไม่ได้ว่าวางไว้ตรงไหน อันนี้เราเป็นเพราะความลืมตัวนะ เป็นเพราะใจเนี่ยไม่อยู่กับปัจจุบัน ที่จริงเนี่ยถ้าเราฝึกนะในชีวิตประจำวันนะ ง่ายๆนะ ก็คือฝึกเวลาวางของเนี่ย เราวางให้เป็นเราวางด้วยความรู้สึกตัววางอย่างมีสติ ก่อนที่จะหยิบของอื่น นะ เราก็วาง ของที่อยู่ในมือ นะด้วยการกำหนด มีสติ ถึงเวลาจะหาของนั้นมันก็จะนึกออกว่าวางไว้ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็น กุญแจไม่ว่าจะเป็น ปากกาหรือว่าแว่นตา ไม่เพียงแค่ฝึกนะให้มีสติการวางของเนี่ย ตลอดทั้งวันเลยนะโอ้มันจะ ไม่ใช่แค่ฝึกกายเนี่ยฝึกใจด้วยนะทำให้มีสติ เพราะวันวันหนึ่งเนี่ยเราวางของเนี่ย เป็นร้อยครั้งได้นะ เฉพาะวางโทรศัพท์เนี่ย หลังจากหยิบขึ้นมาดูแล้วเนี่ยเราก็วางโทรศัพท์เนี่ยวันหนึ่งเราวางโทรศัพท์นี่กี่ครั้งนะ ยี่สิบสามสิบครั้งนะสมัยเนี้ย แล้วยังวางอะไรต้องมากมายนะวางช้อน วางส้อม วางแก้ว วางเสื้อผ้า วางรองเท้า วางดินสอวาง นาฬิกาวางแว่นตา วันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยร้อยครั้งนะ ถ้าการวางของเราแต่ละครั้งเนี่ยเป็นการวางอย่างมีสติ ยังไม่สนใจว่าจะไปหยิบอะไร ในขณะถัดไป แต่ว่าขณะที่วาง นะเราก็วางด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวแล้วค่อยไปหยิบของ ชิ้นต่อไปเนี่ย มันจะฝึกจิตของเราได้ดีเลย ไม่ทำให้เรานิสัยการวางของแบบเรี่ยราดเนี่ยมันน้อยลง และเนื่องจากมันเป็นการฝึกจิตให้มีสตินะสตินี่ก็จะช่วยทำให้ ไอ้การแบก นะ ตะพึดตะพือของใจเนี่ยนะ มันน้อยลงด้วย นะเวลามันแบก นะความโกรธความเครียด ด้วยความไม่รู้เนื้อรู้ตัว แต่พอมีสติรู้นะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ มีสติเห็นความโกรธ มีสติเห็น ความ ฟุ้งนะ ความคิดฟุ้งซ่านเนี่ย มันก็จะวางได้ ถ้าลองสังเกตดูลองฝึกดูก็ได้นะถ้าเรารู้จักวางของอย่างมีสติ กายนี่แหละนะ กายที่วางของอย่างมีสติเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้ใจเนี่ย รู้จักวางนะสิ่งต่างๆโดยเฉพาะอารมณ์อกุศลเนี่ย ได้ง่ายขึ้นด้วย เป็นการฝึกแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันนะนอกเหนือจากการ ให้มีสติรู้ตัวเวลาทำโน่นทำนี่ เช่นอาบน้ำถูฟัน กินข้าวทำครัว หรือว่าการเจริญสติในรูปแบบ นะเพียงแค่เรานะตั้งใจว่า แต่ละวันแต่ละวันหรือทั้งวันเนี่ยเราจะวางของอย่างมีสตินะวางของ ด้วยการกำหนดสักนิดหน่อยสักเสี้ยววินาทีนะ ก่อนที่จะไปหยิบของชิ้นต่อไป แล้วถึงเวลาเราจะใช้ของนั้นเราก็นึกออกว่าจะวางว่าว่าวางไว้ที่ไหน มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยสะดวกสบายง่ายขึ้นเสียเวลาน้อยลงกับการหาของเพราะบางที เสียเวลาการหาของวันหนึ่งเนี่ย รวมแล้วทั้งวันนี่ มันใช้เวลา เป็นชั่วโมงก็ได้นะ เดี๋ยวก็หาโทรศัพท์เดี๋ยวก็หากุญแจเดี๋ยวก็หานาฬิกาเดี๋ยวก็หาแว่นตา ของบางอย่างนี่ มันอยู่ใกล้ตัวนั่นเองนะแต่ว่ามองไม่เห็น อันนี้เพราะว่าไม่มีสติในเวลาวางของ เพราะคิดแต่จะไปหยิบของที่อยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเรารู้จักฝึกจิตนะ หรือฝึกกายเนี่ยกับการวางไม่วางเรี่ยราดเนี่ยนะ โอ้มันจะช่วยทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมีเวลาเหลือมากขึ้นแล้วก็ จิตของเราเองมันก็จะ มีสติช่วยทำให้วาง สิ่งต่างๆได้ง่ายนะไม่ยึด หรือแบกเอาไว้ตะพึดตะพือ เอาคำนี้เพื่อนเท่านี้นะกราบพระ